ครับผมสุขสำบายดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน เข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY เมื่อนี้จูงแขนพี่น้องสู่ผู้สุคนครับมาหาอยู่หากินในป่าในดง หาล่อปูนะครับเมื่อนี้ มีโอกาสนะครับ ว่างจากเวียกจากงานนะครับมาหาอยู่หากินในป่าในดงนะครับ หาล่อปูแต่ว่าเปลี่ยนไม้ไหมนะครับ ผม ทุกครั้งจะไปทางร่องน้อยนะครับแถวบ้านผมเอิ้นว่าร่องโป่ง นะครับเมื่อนี้มาร่องใหญ่นะครับ เป็นสายน้ำห้วยโม่งนะครับ ถ้ากล่าวถึงห้วยโม่งนะครับคนทาง อุดรหนองบัวลำภูหนองคายจะรู้จักกันดีนะครับทางจังหวัดเลย นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเขตอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ เขามาหอดไฮหอดปลาหอด สวนแล้วนะครับ ผม ตอนนี้กำลังจะเตรียม อุปกรณ์นะครับ ในการที่จะไปล่อปูนะครับ หอยย่ำยางอยู่นะหลายคนหลายคนสงสัยว่ามันยังหรอวะสัน หมากไฟกับมีนะครับในป่าได้ลง อันนี้เป็นหมากไฟอยู่ ให้นะครับ อยู่สวนยางของลุงนะครับ ของญาติพี่น้องนี่แหละครับ ผม หมากกำลังพอกินนะครับเนี่ย หมากสุกแล้วนะครับเนี่ย สุกพอกินแล้วนะครับผมเนี่ย ครับเมื่อนี้ก็ ทายเอาไฟพี่น้องในเบื้องพร้อมนะครับ ผมเนี่ย หมากกระดกอยู่นะครับเนี่ย หมากสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ผมก็จะเฮ็ดไม้หีบนะครับล่อปู แล้วก็จะไปเสียบล่อปูนะเพื่อที่จะ นำเก็บเอานะครับ หลังจากที่ปูเขามากินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเมื่อนี้ การหาอยู่หากินจะมานหรือบ่มาน หรือจะได้กินได้บอกไฟนี่บ่ <laughs> เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงต่อไปครับผม ไปครับตอนนี้ได้เวลานะครับ ไปล่อปูแล้วนะครับ เชิญพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ไปล่อปูนำกันแล้วก็ลุ้นนำกันนะครับ ว่าการหาอยู่หากินจะมาน หรือบ่มานจังไดนะครับ ผม ครับผมตอนนี้ ผมกำลังย่าง ตามลำห้วยนะครับ เพื่อที่จะใส่กับ สำหรับที่จะล่าปูนะครับ ผม สำหรับที่จะเอาใส่ไว้แล้วให้ปูมากินนะครับแล้วก็จับปู แต่ว่า ในระหว่างที่ย่างไปนะครับพ่อปูออกหากินนะครับ นี่ สองตัวนะครับน่าจะกำลังกัดกัน ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ผม จับตัวใหญ่กว่านะครับ เพราะว่าตัวใหญ่นี่ตัวน้อยไป ตัวน้อยเบานะครับปล่อยไป เอาตัวใหญ่นะครับ ผมเนี่ย ตัวแรกของรายการครับผม ยังบ่ทันได้ ใส่นะครับ แต่ว่าได้แล้วนะครับผม ครับผมตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นการยามกลับนะครับ ยามกลับเพื่อเดินกลับ จากปลายทางไปยังต้นทางนะครับ เริ่มจะมีปูมากินแล้วนะครับผม เนี่ย ร่องนี้เป็นร่องโม่งนะครับ ปูอาจจะบ่ตัวใหญ่คือร่องอันก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสายน้ำหลักเลยนะครับเป็น ลำน้ำโม่งนะครับ ที่อยู่ในส่วนของอำเภอนาด้วง จังหวัดเลยนะครับ ปูอาจจะบ่ตัวใหญ่ปานใดเพราะว่าร่องนี้ คนหากินหลายนะครับ ส่วนร่องอันก่อนนี่ร่องทาง ซึ่งมันเป็นร่องน้อยนะครับ ร่องก่อนนี่เป็นร่องน้อยก็สิปูตัวใหญ่เพราะว่าคนบ่ค่อยหากิน หรือหากินก็หากินน้อยนะครับ แต่ว่าร่องนี้นะเป็นร่องที่คนหากินเป็นร่องหลักเลยนะครับ ปูก็จะใหญ่บ่ทัน นะแต่ว่าตัวก็ถือว่างามอยู่นะครับถึงสิบ่ตัวใหญ่ปานใด แต่ก็พอได้นะครับผมเดี๋ยวรุ่นเราเบิ่งกันไปเรื่อยครับ ตัวนึงนะครับผม ตัวก็บ่ใหญ่ปานใดนะแต่ว่าก็พอได้นะครับผม ปูหินนะครับ ลองม่วงนะครับผม อีกตัวนึงอีกหนึ่งแต้มนะครับ ผมยามกลับนะตอนนี้คือใส่เสร็จแล้วก็เดินทางกลับ ก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับ ต้องเข้าข้างหลังครับผม จับได้ปะ หนึ่งตัวนะครับ ตัวบ่ใหญ่แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับผมนี่คือ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับผม ลองในดงอำเภอนาด้วงครับ ครับผมมารอบนี้เจอกล้วยป่าอีกแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวสู้ให้พี่น้องเบิ่งครับผม กล้วยป่านะครับบ้านผมเอิ้นกล้วยแค่นะครับ กินได้อยู่แต่ว่าในหลายๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารของ สัตว์นะครับ ของนกของกระแตกระรอกนะครับ คนก็กินได้อยู่แต่ว่าในก็หลายหอมๆนะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งครับ เจออีกตัวนึงแล้วครับผม กำลังสิหนีกำลังสิอู้ ไปไปไป ต้องคุมไม่ได้ครับ ลงน้ำเลิก บ่ทันครับผม เสียดายเสียดายนะบ่ทันจ้ะ ข้าจะอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่องว่าหมู่นี้มันเป็นบวกเป็นน้ำเลิกนะครับบ่ทันครับผม อีกตัวนึงครับผม หวังว่าตัวนี้จะบ่พลาดนะครับ เพราะว่า บางตัวก็พลาดนะครับ ไปแล้วไปแล้วแล้ว ตัวนี้บ่พลาดครับผมจับได้อยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับผม กำลังงามนะครับนี่คือ อีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับบางตัวก็อยากถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง แต่ก็จับพลาดนะเพราะว่า มันลบมันเข่าหู้แล้วก็ลงไปน้ำเรือก่อนนะครับ ตัวหนึ่งครับผมตัวนี้บ่น่าจะพลาดนะครับ นี่ กำลังงามนะครับผมอีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับ ซึ่งกันไปเรื่อยนะครับปูตัวว่าไงแต่ว่ากระลายอยู่นะครับสำหรับรองนี้ หลังนึงนะครับผมเขาสองตัว เดี๋ยวอาจจะทันทั้งสองตัวบนนะครับ พยายามได้สองตัว ได้ทั้งสองตัวครับผม สองตัวสองตัวนะครับ นี่คือปูครับผม โอ้เดี๋ยวเบิ่งตาฟังนะครับ ขอน้องไม้ไผ่ บ้านนะครับเป็นไผ่ปลาเหรอนะครับ เป็นไผ่ที่ปลูกไว้นะครับผมได้ให้ได้ลง นอนกระไรอยู่นะครับ หาปูแล้วก็คงจะซับไป ซีซาหานอก็ได้อยู่ได้กินนะครับถ้าเปรียวไว้นะครับผม นอกำลังเกิดลายนะครับ นอไผ่ที่ปลูกไว้นะครับ เป็นสวนของลุงนะครับผมตรงนี้ อีกตัวนึงแหละครับผม ท่านบอท่านนะครับ เห็นคนเนี่ยตื่นไปเร็วๆนะครับเนี่ย อึ๊บ ทันครับผมทัน ตัวนี้ได้นะครับ อีกตัวนึงครับผมเกือบหนีบมือ หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับเตือนกันไปเลยครับผม ตัวนึงครับบ่แย่ปานใดแต่ว่าก็พอได้นะครับ หนึ่งตัวนะครับผม อีกหลังนะครับผมมีตัวกันนะครับ ท่านบ่ท่านนะครับผม เป็นปูขี้ไก่นะครับปูน้อยนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับผม ร่องนี้ก็ถือว่าเป็นร่องที่มีปูหลายอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะตัวบ่ใหญ่นะครับ อีกหลังนึงครับผม ตัวบ่ใหญ่นะครับ แล้วก็พอได้ไปปวนอยู่นะครับผม เป็นร่องที่ พี่น้องหากินเป็นร่องหลักเลยนะเพราะเป็นร่องโม่ง ปูเลยบ่ใหญ่ท่าน ใหญ่บ่ท่านคนนะครับผม เอาพอได้เตรียมกันครับ โตนะครับผมกำลังสีออกนี้ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะครับให้จับก่อน <laughs> กำลังสีนี้นะครับโอ้ยอย่าเพิ่งไปเถอะ กว่าสิเขามาหอดกว่าสิมาหาได้นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับผมกำลังสีนี้เมื่อกี้นี่ ครับผมวันนี้นะครับยาม ปูอีกรอบนะครับผม นี่เป็นการยามเกินไปนะครับ เพราะว่ายามที่แรกก็คือยามลงมานะครับหลังจากที่ผมใส่เสร็จแล้วก็นั่งพักสักครู่นึงแล้วก็ยามลงมานะครับก็ได้อยู่ ก็ได้ ส่วนหนึ่งอยู่นะครับผม มาที่นี่ลงมาหอด ที่พักแล้วก็เห็นเรากินเขาเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้จะ ยามรอบต่อไปนะครับผมยามคือจะย่างขึ้นหรือว่าเดิน ท่วนน้ำนะครับ นี่เริ่มต้นที่หลังแรกครับผม มีตัวปูอยู่นะครับนี่ ตัวกำลังงามนะครับผมโมใหญ่ไปเลย ครับหนึ่งตัวนะครับผม ตัวแล้วนะครับ ผมหลังแรกนะครับ เดี๋ยวปรุงกันไปเลยครับผม หลังนี้ใส่ไว้นะครับ แต่ว่าปูอยู่ห่างจาก ที่ดักไว้นะครับ แสดงว่า กินอิ่มแล้วนะครับจะออกเขาหู้ ออกมาจากกับจะเขาหู้นะครับผมเนี่ย ลูกได้อยู่ครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวกำลังงามนะครับ ผม พอได้รุ่นไปเลยครับ หลังนี้ก็มีตัวนะครับ ผม เห็นสองตัวนะตัวน้อยตัวใหญ่ แต่ผมจะเลือกเอาตัวใหญ่นะครับ ตัวน้อยปล่อยไปก่อนนะครับผมเอาตัวนี้พอนะครับ พอได้อยู่นะครับผม นี่ก็มีตัวครับผม จะพอตัวใหญ่ ครับพอได้อยู่นะครับผม หลังนี้ก็มีตัวครับผม กำลังจะออก ได้อยู่นะ ตัวหนึ่งครับผม งามๆนะครับ ทางนี้ก็มีตัวครับผม กำลังเห็นตื่นคนแล้วนะครับเริ่มตื่นคนแล้ว ท่านบ่ท่านอยู่นะครับผม งามๆครับผมกล้ามหนีบนี่ได้เลือดนะครับ อันนี้ก็มีตัวนะครับผม ตัวบ่ใหญ่ปานใด พอได้นะครับผม ปูอยู่ร่องนี้นะครับค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวกับบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ วานเป็นร่องน้ำลักนะครับ ที่คนหาอยู่หากิน นะครับผู้ใดก็มาหาอยู่หากินร่องนี้นะครับ ขนาดใหญ่บ่ทันคนนะครับ แต่ว่า ก็ได้ไปอยู่ไปกินอยู่นะครับ ปูออกหากินตัวหนึ่งครับ ปูขี้ไก่ ตัวใหญ่นะครับนี่ เนี่ยถือว่าตัวใหญ่นะครับ อันนี้คือปูขี้ไก่ผมเอิ้นปูขี้ไก่ เอิ้นตามเพิ่นพาเอิ้นนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลังนึงข้างหน้านะครับ มารอบก่อนบ่ได้นะครับ มารอบนี้จักสิท่านบ่ท่านเห็นตัวอยู่นะครับ ผม ว่างตัวเมื่อกี้ไว้แล้วนะครับ รอบนี้ขอให้ท่านนะครับ ตัวค่อนข้างที่ใหญ่นะครับผม เอ๊ะเกือบบ่ท่านนะครับผม รอบที่แล้วบ่ท่านนะครับ รอบที่แล้วที่ผมไทยเบิ้งนะครับที่ว่า จับบ่ท่านนะครับ ก็คือตัวนี้แหละครับนี่ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยตัวใหญ่ตัวงาม รอบที่แล้วบ่ท่านนะครับ แต่ว่ารอบนี้ บ่พลาดครับผม อีกตัวนึงนะครับ ผม หลังนี้เขาอยู่นะครับ ตัวงามอยู่ แต่ท่านอยู่นะครับผม บ่ท่าน โอ้ยนะครับ ตัวนี้ บ่ท่านเสยนะครับ ผม ขออนุญาตบ้างกล้องงุ่มน้ำนะครับ เสียดายนะครับ พี่น้องครับเมื่อกี้นี่บ่ท่าน งุ่มน้ำก็บ่เห็นนะครับ ปรากฏว่า มันลอยมาทางหลังผมนะครับ ผมมาหมองน้ำใสพอดี เห็นตัวเมื่อกี้นี่ครับเสียคือเก่านะครับ ผม นำท่านนะครับ ผม เกือบบ่ได้นะครับ งุ่มน้ำเมื่อกี้บ่เห็นนะครับวันนี้เหลียวมาทางดังปรากฏว่า มันอยู่ด้านหลังผมนะครับ มันลอยมานะครับ ผมเอางามๆอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้คูบได้นะครับ หมดลงน้ำเลยก่อน อีกหนึ่งตัวนะครับงามๆครับผม นี่ให้รุ่นไปเลยครับ อีกตัวหนึ่งงามๆนะครับผม ท่านบ่ท่านนะครับขันลงมาน้ำเรื่องนี้คูบบ่ได้แท้นะน้ำบ่ท่าน รีบนะครับผม ได้อยู่นะครับ ดึงไม่หีบไกลวะ ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับผม อีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับ พอได้อยู่ได้กินครับผมเดี๋ยวปล่อยให้มัน ว่างไม้โคงไก่ก่อนนะครับ นี่คืออีกหนึ่งตัวครับ ตัวนึงครับผม เนี่ย ตัวงามอยู่นะครับถึงสิบ่ตัวใหญ่แต่ว่าก็ พอได้อยู่ได้กินนะครับนี่ ปูหินรองนี่บ่ตัวใหญ่คือรองก้อนๆนะครับคือรองทางรองโป่ง แต่ว่ามันหลายนะครับ มันมีหลายแต่ว่าบ่ตัวใหญ่ ตัวนึงนะครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะจับท่านบ่ท่านนะครับผม ต้องส่งเป็นตัวใหญ่อยู่นะครับน้ำก็เริ่มจะขุ่นนะครับ ท่านบ่ท่านท่านบ่ท่านโอ้ บ่ท่านเนี่ยเสียดายนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะครับ กล้ามก็ใหญ่นะครับผม หนีบมือนี่ได้เลือดทันทีนะครับผม อีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็น่าจะใหญ่อยู่นะครับ เพราะมันเป็นน้ำมันขุ่น ไม่ค่อยชัดปานใดนะครับ จากสิท่านบ่ท่านนะครับผม ผมว่าเรานะครับจะบ่ท่านนะครับ ก็คือ ความตั้งใจคืออยากถ่ายพี่น้องได้เบิ่งนะครับ มันก็ มือหนึ่งจับกล้องนะครับ มือหนึ่งคุบก็เลยบ่ทัน เสียดายตัวนี้ครับ ตัวเมื่อกี้นี่พลาดนะครับ ตัวใหญ่ หวังว่าตัวนี้คงจะบ่พลาดนะครับ ไปเร็วนะครับ ตัวนี้ไม่พลาดนะครับผม เมื่อกี้กับตัวซ้ำนี่แล้วเนี่ย ตัวที่พลาดไปนะครับ คุบซาอะไรแลนลงน้ำเลิกนะครับน้ำขุ่นบ่เห็น ตัวซ้ำนี่แล้วตัวเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า ตัวนี้บ่พลาดครับผมอีกหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ ครับผมเจออีกครับข้างหน้า เขาสองนะครับ มากินโค้งไก่ไก่สิเบิร์ดแล้วนะครับมันหนีบกันอีก ครับการตกใจกับสิฟ้าแล่นี้นั่น ผมพยายามจะคุมไปท่านนะครับ ทั้งสองตัว ดูรูปแล้ว ตั้งใจสิคุบไปท่านทั้งสองตัว บ่ได้จักตัวนะครับผมโอ้เสียดาย ปูอีกตัวนึงนะครับเป็นปูที่ออกหากินนะครับ มันซ่อนอยู่ใต้ ใบกล้วยนะครับ ท่านบ่ท่านนะครับผม พยายามมันได้นะตัวนี้ ได้อยู่นะครับ หลบอยู่ใต้ใบกล้วยนะครับนี่ เป็นปูตัวที่ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับ มันออกหากินนะครับ ตรงนี้ผมไม่ได้รอไว้นะครับ แต่ว่าก็ ออกหากินเองนะครับผม แล้วก็เห็นแวบๆอีกตัวนึงนะครับ ตัวก็พอสมควรอยู่นะจับท่านมาเนี่ยอีกตัวนึงครับผม ไอ้สองตัวนะมองนี้ครับเป็นปูที่ออกหากินครับผม เติมกันไปครับ อีกตัวนะครับผม กำลังกินโค้งไก่อยู่นะ เกือบว่าท่านนะครับผม นี่สองตัวตัวหนึ่งตัวน้อยนะครับ คู่บตัวใหญ่ เกือบว่าท่านนะครับ แต่มันซากว่านี้โอ้ พลาดอีกนะครับผมแต่ตัวนี้บ่พลาดนะครับท่านครับผม ตัวนึงครับท่านบ่ท่าน ไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้วโอ้ย ท่านบ่ท่านบ่ โอ้ท่านอยู่ครับผม ท่านอยู่ท่านอยู่ เกือบ บ่ได้นะครับ บ้างก่อนนะ ตัวใหญ่อยู่นะครับ ปูตัวผู้นะครับเนี่ย เกือบว่าท่านนะครับ แต่ยางเขาไปใกล้มันปล่อย ไม่หีบไก่นะครับล่วงน้ำลึก ก็เลยงมตามนะครับ เกือบว่าได้นะครับผม ครับผมเจออีกตัวหนึ่งครับ รอบที่แล้วนี่เขาสอง เมื่อได้จักตัวนะครับ รอบนี้เห็นตัวเราแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะสองหรือตัวเดียวนะครับ แต่รอบนี้จะเอาให้ได้นะครับผม เอาสองนะครับ นี่ปูขี้ไก่น้ำ นะครับ เขาสอง เขาสองเป็นปูหินนะครับ รอบที่แล้วเขาสองบ่ได้นะครับรอบนี้เขาสองคือเขา รอบนี้ได้นะครับท่านเดียว ส่วนปูตัวน้อยนะครับ ปล่อยไปก่อนนะครับผม ในสองตัวนี้พ่อเรานะครับผม ถือว่ารอบนี้ก็เร็วกว่าปูอยู่นะครับรอบที่แล้วลิซ่า บ่ท่านนะครับแต่รอบนี้ท่านครับ ครับผมตอนนี้ก็ หายามปูนะครับได้หลายรอบแล้วนะครับผม ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับก็จะพ่อ นะครับตอนนี้จะให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ กับผลงานการหาอยู่หากินเมื่อนี้นะครับกับการ ล่อปูนะครับว่าจะเป็นปูหิน นะครับปูตัวน้อยปูขี้ไก่ก็เอานะครับมื่อนี้ <laughs> ร่องนี้นะครับเป็นร่องโม่งนะครับเป็นลำน้ำโม่ง ที่เขตอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ ซึ่ง เป็น สายน้ำหลักของพี่น้องทาง เขตเลยนะครับแล้วก็ทางหนองบัวลำพู ทางอุดรธานีนะครับแล้วก็ไป ไหลลงที่ ลำน้ำโขง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ แต่ว่าต้นของน้ำมูลก็คืออยู่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับไหลไปร่วมกันกับ ลำน้ำโขงนะครับเอิ้นว่าน้ำโม่งนะครับวันนี้ผมหากินอยู่ห้วยโม่งนะครับหาปู ปูก็บ่ค่อยตัวใหญ่ปานใดนะครับบ่คือกันมันบ่ใหญ่คือกันกับทาง ที่ผมไปหารอบก่อนๆนะครับ อีกร่องหนึ่งนะซึ่งร่องนั้นเป็นร่องน้อยนะครับ น้ำจากร่องนั้นก็จะไหลมาร่วมกันกับร่องโมงนะครับ คือมันจะมีลำน้ำสายน้ำเป็นร่องนะครับ แยกออกหลายๆแยกนะครับ แล้วก็จะไหลลงมาใส่น้ำโมงเบิดนะครับ น้ำโมงก็ไหลไปลงทาบอ ไปลงน้ำโขงนะครับอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้ปูหลายอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่ตัวใหญ่คือทุกรอบนะครับนี่พี่น้องเบิ่งนะครับ อยู่ราวๆจัก 4-5 โลได้อยู่ครับมื้อนี้ถือว่าได้หลายนะครับ ถือว่าได้หลายแต่ว่าปูก็บ่ตัวใหญ่เหมือนกับทุกรอบนะครับ ทุกรอบผมได้รอบละประมาณ20 โต20กว่าโตนะครับ ในรอบละประมาณจักโลโลกว่านะครับ แต่ว่าก็มีกระตัวใหญ่ๆนะครับรอบที่ผ่านมา เพียงแต่ว่ารอบนี้ได้หลายนะครับ แต่ว่ามันตัวน้อยนะครับเนี่ยหลายครั้งนะครับผม ประมาณสัก4-5 โลนะครับ อันนี้คร่าวๆเดาเอานะครับ แล้วก็ได้หน่อไม้นะครับสับเอาสองหน่อนะครับสองหน่อนะครับหน่อใหญ่กับหน่อน้อยนะครับ รอบก่อนก็เอาไปสามหน่อนะครับ แต่ว่าอยู่ไฮ่อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นทางร่องโป่งนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาร่องโมงนะครับ นี่เป็นหลายคนอาจจะว่าไปหาลักสับเอาหน่อไม้ผู้ใดเรา <laughs> บ่ได้ลักนะครับ อันนี้เป็นไฮ่ของลุงนะครับ เขามากะเอาไปอยู่ไปกินได้นะครับ ผมครับเป็นไฮ่ของญาติพี่น้องนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ห้วยโมงนะครับอันนี้เขาเอาหน่อไม้นะครับ จากไฮ่ของลุงนี่สองหน่อเอาไว้จะกินกับป่นปูนะครับ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมรายการจากช่องน้อยช่องนี้ ESAN BANPA STORY นะครับขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุขสำบายดีกับสุผู้สุคนบ่เจ็บบ่จนไปแล้ว สวัสดีครับ